ที่ตื่นเต้นว่ะตื่นเต้นว่ะได้ได้โลได้โลค่า
ไม่ใช่อะไรตองเดินทางนั้นอ่ะแล้วบอมก็ตาย
ตองมันเป็นอีงูพิษ อ่าไอตองชื่ออะไรนะ ไอตองมันตัวไหนนะโอเคเรามานะ
เป็นไรเนี่ย
ที่ตื่นเต้นว่ะตื่นเต้นว่ะได้ได้โลได้โลค่า เรามี สัตว์
คือเร็วแท้
ฆ่าเพื่อนกู
ตอง
ใครจะฆ่าเพื่อนกู
ไม่ใช่เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
ไม่ใช่อะไรตองเดินทางนั้นอ่ะแล้วบอมก็ตาย
แล้วอยู่มันเกิดอะไรขึ้น
คือคือตะกี้เดินหาเดินหาคนอยู่ไอหาไม่เจอ
เออแต่เราแต่เราไม่เห็น
มินนี่แหละ
ไก่เป็น
ไอ้
คนฆ่าหรือเปล่า
พูดให้ดีพูดให้ดี
เมื่อกี้เรามด
ใช่
ได้ยินเสียงตดจากน้ำจิ้มไก่
ตะเกียตะเกียเดินผ่านเดินผ่านเจออูเจออูเจอมินแล้วก็เจอไอ้บอมตะเกียแล้วก็ไอ้บอมก็ตาย
ไม่อูก็ตองเลยนะสองคนเนี้ย
โดนโดน
เอ้ยแต่เราไม่รู้นะเนี่ยว่าใครฆ่า ยังงงอยู่เลยเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวกูเคยมาถามน้ำจิ้มไก่นี่ใครวะ
ว่าเลิกเล่นผับจีก่อน
เพื่อนเพื่อนเตอร์เพื่อนเตอร์เอง เฮ้ย
เดี๋ยวนะ
ไก่
โอ้
เหี้ย
น้ำจิ้มไก่
โดนขัง
อะไรวะ
โหโยนเป็นของเลย
อะไรวะเนี่ย
โอเคต้องไปที่คุกสินะ
ตองเป็นคนฆ่าบอมอ่ะ สวัสดีนะ
ทุกคนหลบไปทางขวาหลบไปทางขวาที หลบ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 
เฮ้ยทำอะไรกันอะ
หลบรอบหนึ่งมึงดูมึงมึงนะมึงดูมึงดูกูนะมึงดูกูนะมึงดูนะมึงดูนะ
มึงทำอะไร
เราเราทำไงต่อ
อะไรอ่ะ
お前はもう死んでいる。何？
ออกได้ยังออกได้
ไอตองมันเป็นอีงูพิษไอตองมันเป็นอีงูพิษ
เฮ้ย
กูกูเป็นฉันเป็นนายอำเภอ และฉันสงสัยไอตองมินฉันสงสัยเหมือนนายแหละฉันเลยมาซัด
โอ้ เยี่ยมไปเลย
มันเป็นอีงูพิษจริงๆด้วยใครใครคนใครคนว่ามาอูใช่ไหมอูใช่ไหมได้
น่าจะ น่าจะ
อะไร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 
เอ๊ะ
มันยืนกันอยู่อ่ะไอ้โฟอะไรเลยอ่ะ
เอ้าจบเลย
กูเก่งปะกูเก่งปะกูเก่งปะ
สุดยอดเลยน้องบ่าวสุดยอดเลยสุดยอดเลยน้องบ่าวสุดยอดสุดยอดจัดการหน้าไว้น้องบ่าวน้องบ่าว
ทำไมชนะ
กูเป็นอำเภอกูรู้ตัวรู้ตัวผู้สงสัยหมดแล้วกูเลยไปไล่ฆ่าทีละคนเลย
โอ้มึงทำไมมึงเก่งจังวะ แม่นจังวะ
โอ้ย เฉย
แล้ว
แก้แค้นแก้แค้นมันเนี่ยมิน เอ้ยใช่อูแก้แค้นเราปะเนี่ย
ป่ะ ป่ะ
เอาดิมาดิเอาเลย โอ้โหเต็มเลย
มาดิ
เฮ้ยกูตั้ง
ลบ noise อะไรอย่างเงี้ยหรอ มันลบ
เฮ้ยเฮ้ยเสียงระเบิดเสียงระเบิด
เพราะว่ามันลบดูตรงน้อยลงอ่ะเออ
เฮ้ยใครวางระเบิดเฮ้ยอย่าใครวางระเบิดมา
บอแน่นอน
อ่ะ
ปอระเบิดอยู่ไหน
อ่ามันมันกูส่งให้ไอซ์ไปละกูรอเหลือสองวิกูค่อยส่งเลยเพราะกูแต่กะจะฆ่าคนเลยแต่กูไม่ใช่เป็นกูกูไม่ได้เป็นนะแต่กูอยากฆ่าคนเฉย
มันมันบอก
มึงดูไงมีสอง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มันนับวิไง
ระเบิดอ่ะ
มันนับวิไง
ไม่รู้ว่าเป็นอันนี้
อ๋อไอซ์โดนเองแหละกูเป็นคนมอบให้ไอซ์เองอะ
ตอนนี้ผมจะ
มันไม่รู้มันมีกูกูเปิดไอ้นี่อยู่ดู quest อยู่มันมีมันมีคนส่งมาคนแรกเว้ยไม่รู้ใครเว้ย
ไอ้บอมึงส่ง
เอาเอาจริงป่ะแต่แกกูจะเล็กมึงแล้วแต่กูเห็นว่าไอ้เชี่ยไม่เราจะเราเราจะไม่ทำเพื่อรัก
君の虜になってしまえばきっとこの
กูเลยไปหาไอแทน
อย่าอยู่ใกล้อย่าอยู่ใกล้อย่าอยู่ใกล้
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
เอ้าโหใครกดไว้ฉันกูทำ quest ไอ้เหี้ยแม่
ไม่ไม่ไอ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 ตายเพราะระเบิดอะแต่ว่าฟองโฟมตายเพราะอะไร
เออผมตายเพราะอะไร
ใครใครมาโดนเสียงว่าเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็ไม่มีคนเจอศพแล้ว
เสียงเตอร์
เตอร์โดนแล้ว
เตอร์พูดดิ
ฉันขอใช้
แต่มึงโดนแล้วแหละเตอร์มึงโดนแล้วมึงมึงผ่านใครมามั่งอะแต่แก
โดนอะไรวะ
เสียงมึง
โดนปาร์ตี้อ่ะโดนปาร์ตี้อ่ะ
อะไรวะปาร์ตี้
กูจะกูขอเสียงมึงจะเป็น
เสียงมึงแหลมอะ
เหมือนเสียงมึงเป็นแบบ
เสียงแหลม
ใช่เหรอเขากูโดนอะไรเนี่ย
มี
ไอ้ปอเป็นแน่นอน
ไม่ไม่บอมไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยว อันนี้อันนี้มึงโบยกูละ
ไม่ตอนนี้กูเป็นคนดี
แต่กูว่าใช่อ่ะแต่กูว่ามึงอะไร
กูมึงโบยโบยกูละไม่ก็คืออ่าสงสัยไว้ก็คือมีหลวงพี่นะมีหลวงพี่น้ำจิ้มไก่อ่าแล้วก็ตะแกะที่เดินเพื่อนผ่านตัวเตอร์มีเนด้วยมั้ง ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ใครใครโฟมโดนใครฆ่าวะ
โดนคนที่เราเชื่อใจที่สุด
ใครอะไอ้อูอะว่าแล้วกูว่าแล้วไอ้อูเป็นดีเว้ย มันแก้แค้นเราจริงด้วยตอนกี้เราไปยิงอะ
ปอฟังเรานะเว้ย
ว่า
เราอะเกิดมาพร้อมกับมินใช่ปะ
อ่ะ
เราก็เลยถามมินว่ามินอะเป็นโลอะไร
อ๋อแล้วไงต่อ
เป็นเซเลบเว้ย
อ๋อเซเลบ
แล้วเราก็เลยบอกว่า เป็นชาคลินิกแล้วมินก็ฆ่าเราเลยเว้ย
อ๋อ
แบบเลือดเย็นชิบหายเลยอะ
ธรรมดา
จะไม่เชื่อใจมินอีกแล้ว บอกแล้วไอ้ไอ้อู๋เป็นบ่อย
ใช่
ไอ้สัตว์เฮ้ย
ทำไมวะเกิดอะไรขึ้น
บอม
มึงโดนอะไรวะ
บอม
แล้วไอ้บอมมันมันโวยโคตรมั่วเลยไอ้เหี้ยกูแบบ
ไอเดไอเดบอกว่าไอเดบอกว่า
ตายแล้วไอ้เหี้ยไอ้สัตว์กูตายละกูเล่นเลยกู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 จริงกูไม่อยากตายเพราะระเบิดอ่ะมึงฆ่ากูเลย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 เหี้ยฆ่ากูเลย
เสียงใครเสียงเสียงบอมเหรอ
โดนโดนไอ้นี่ดิปิดปิดเปลี่ยนเสียงอ่ะ
เอ้ยเออมึงแต่มึงฆ่าก่อนแล้วมึงฆ่ากูเลย
ไอ้บอมบอมกูไม่ได้เป็นไอ้บอมมึงมึงใจเย็นก่อนกูไม่ได้เป็นบอม
กูลืมแล้วมึงโดนแต่ตอนนี้มึงฆ่ากูเลยกูขอร้องละมึงฆ่ากูเลย
แต่ก่อนนะ
มึงฆ่ากูตอนนี้เลยกูไม่อยากโดนระเบิดตายมึงฆ่ากูเลย
นี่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 บอมบอมบอม
อะไรวะ
บทบทอ่ากูให้มึงเลือกคนหนึ่ง
บทกูเนี่ย
ไม่ใช่เป็นโดโด้ปะเนี่ยเป็นโดโด้ปะเนี่ย
เป็นโดโด้ปะเนี่ย
ไม่อยากตายเพราะระเบิดอ่ะไอ้เหี้ย
ไม่รู้อะไรเลย
อ่ะอ่ะอูก็ได้อ่ะเอาอูอูอ่ะ
ไม่อูอยู่กับเราตลอด
โอ้ยเลือกถูกตัวด้วย
นาน
น่ารักมาก
หมดกูทำไมกูยังไม่เจอใครเลย
นั่นแหละเสียงมึงก็แล้วกูก็ตายเพราะระเบิด
ทำไมเราโดนอ่ะ
แล้วกูก็ตายเพราะกูโดนระเบิดอ่ะ ไอ้เหี้ย
ทำไมวะตามึงตายได้ไงวะเพื่อนบอกมาดิ
บอมอยู่ไหน อยู่ไหนวะ
ไอไออะไรวะ
เอ้ยเย็ด
เดบอกว่าเรียกว่าเนี่ยนะเอ้ยนะกูว่านะน้ำจิ้มไก่เลย
ไอเนมันอยู่มันยืนอยู่ข้างบนไม่ใช่เหรอวะไม่กูตอนกูกดออกมาไอเนมันยืนอยู่ข้างบน
ไม่
มันป่ายข้างล่างได้ไงอ่ะ
แล้วแล้วไอเนพูดถูกคนด้วยนะพูดบอกว่าไอ้อูอยู่กับเราอูไม่เป็น แต่แต่หารู้ไหมว่าอูเป็นคนวางระเบิดไอ้เหี้ย
อ๋อเมื่อกี้มีนเป็นนี่เอง ไอเนเป็นวางระเบิดใช่ไหม
ไม่อูอ่ะเป็นวางระเบิดแต่เนไปพูดอูว่าอูไม่เป็นได้ยินเมื่อกี้อูอยู่กับเราตลอดอูไม่เป็น อูว่าโอ้ยรับปากอะไรอะรูปปากที
ไอ้กูกูจะยิงมินทีแรกกูจะยิงมินเว้ยแต่ไอ้เหี้ยอะไรดีวะไม่ยิงดีกว่า
ตาตานี้ไอ้เชี่ยเนเครดิตลบหกร้อยไอ้เหี้ย เนเครดิตมึงลบหกร้อยตาเนี้ยมึงมึงมึงทั้งแบบว่าล่อลวงให้นายอำเภอไปฆ่าผิดตัว แถมมึงปกป้องไอ้นี่ มึงปกป้องผีอีก
ไก่แน่นอนไอ้สัตว์
บอกแล้วบอม
มึงคือมึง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 ไม่ได้แต่กูให้ระเบิดถูกตัวไอเตอร์